สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น One Star นะครับ Academy นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นสีกรมนะ สี navy นะ สวยนะครับ ตัวจริงนะครับ กล่องสีเทานะครับ ตระกูล KRON นะ soft ถอดได้นะครับ จะปั๊มคำว่า KRON นะครับ ก็วัสดุเหมือนเดิมนะครับ หนังกลับนะครับ หนังกลับแท้นะครับ ใช้แปรงอ่อนๆนิดนึงนะ อย่าใช้แปรงแข็งนะครับ ตรงกลางเป็นผ้านะครับคือขอบผ้านะครับ ตัวนี้ก็สวยเลยนะครับ สีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็มีเยอะมากนะครับ เยอะเลยนะครับ เกือบ10สีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ของแท้ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ทำซ้ำเดิมนะ พื้น All Star ทั่วไปนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ soft ถอดได้มีเชือกให้2สีนะครับ ตรงปลายเชือกนะครับ จะมีคำว่า KRON ให้นะครับ ก็จะมีเชือกสีครีมกับเชือกสีกรมนะครับตรงปลายเชือกจะมีคำว่า KRON นะ CONS นะครับ เบอร์รองเท้านะครับ ตัวนี้ก็ Converse จะมี 3 ตารางไซส์นะ ดาวกับแจ็คตารางไซส์เดียวกันนะครับ 6 เท่ากับ 24 เซนจะเท่ากับเบอร์ 5 ของ All Star นะครับ ไม่งงนะ ตารางไซส์แล้วงงนะครับ ตอนนี้ก็มี ดำมีแดงมีเหลืองมีเทา นะครับ เยอะมีเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไงสนใจทักมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 70 ก็มีเยอะเลยนะครับ ร้านก่อนนะครับยังไงผมฝากด้วยขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น สวัสดีครับ